เอา นี่ก็เจ็บแล้วล่ะครับบัดนี้ เจ็บแล้วแล้ว กำลังยัดถุงอยู่ให้คนงานยัด <laughs> นี่ จัดอยู่ ได้ยักสอบบุ
ไปผู้ใด
บ่ได้หลายดอกยางก็บ่ค่อยออก ครับ
สี่อย่างสามสอบกว่าสี่สอบพัน
สี่สอบห้าสอบบ่บ่ถึงดอก <laughs> เออ
บ่ฮอดดอกสี่สอบนี่ สี่สอบยังบุญ
บัดนี้ก็สิ
เขาสิบ่กินอยู่
เอาไปส่งร้าน ราคาก็สิดีส่ำใดบุ
ของเรามันสิใส่ไหมจ้ะ
อืม นี่ก็เลี้ยงปูเลี้ยงปลาสาก็ได้ เลี้ยงปลานิล ปลาตะเพียน นี่แหละก็ที่ให้ที่หน้าก็ได้บางอยู่ บางพัก อยู่สวน นี่ก็สวนยาง สวนยางเจ้าของ นะครับโอ้ย ยาวไปฮอดพุ่นละ หลายอยู่ แต่ว่าหัง บ่ทันได้กรีดเบิด <laughs> หมู่นี้ก็บ่ทันได้กรีดอยู่ กรีดแต่ยางซุ่มข้างใน บ่มีแรงสิเฮ็ดแล้ว นี่ก็ที่พักที่เซาเถอะบ่ได้นอนดอก เฮ็ดไว้ซื่อหลบฝนหลบภัย เอา แค่นี้แล้วเนาะครับเนาะ แค่นี้ละ ขอ บัดนี้ก็สิเอาไปส่งร้านแล้วก็สิปิดคลิปแค่นี้แหละเด้อ ครับเด้อ โชคดี